พามาดูกันต่อนะคะสำหรับผู้ประกอบการในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ NOBLE Development นะคะล่าสุดเขาก็เตรียมระดมทุนเติมสภาพคล่องให้กับธุรกิจผ่านการออกหุ้นกู้ชุดใหม่นะคะเพื่อนำเงินตรงนี้มาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการแล้วก็เผื่อการลงทุนใหม่ๆในอนาคตด้วยค่ะคุณอรรถวิทย์เฉลิมทรัพยากรกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการเงินของ
ครับ
NOBLE Development นะคะเปิดเผยว่าทางบริษัทเตรียมจะออกเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่โดยเป็นการออกและเสนอขายหุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันหุ้นกู้ดังกล่าวก็จะมีอายุ สาม ปีนะคะจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ สี่จุดเจ็ด ต่อปีทุกๆ สาม เดือนจะเสนอขายระหว่าง สามถึงห้า เมษายนที่จะถึงนี้ซึ่งบริษัทในฐานะผู้ออกและหุ้นกู้ที่เสนอขายในครั้งนี้ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท Tris Rating จำกัดที่ระดับ Triple B ค่ะแนวโน้มอันดับ Credit Stable นะคะซึ่งถือเป็นระดับ Investment Grade หรือว่าเรียกว่าระดับที่สามารถลงทุนได้วัตถุประสงค์ในการที่เขาออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ก็คือทาง NOBLE จะนำเงินที่ได้ไปคืนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดในเดือนเมษายนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสองล้านห้าแสนบาทแล้วก็ตุลาคมนี้อีกเจ็ดร้อยล้านบาทส่วนที่เหลือก็จะนำไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการค่ะคุณอรรถวิทย์บอกว่าถ้าดูตามแผนธุรกิจปีนี้นะคะทาง NOBLE ตั้งเป้ารายได้รวมเอาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทยอดขายที่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทมีแผนจะเปิดโครงการใหม่อีก สิบ โครงการมูลค่ารวม สองหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาทซึ่งมีทั้งโครงการประเภทบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมมีที่ดินเปล่ามีคอนโดมิเนียมแนวราบแล้วก็แนวสูงกระจายทำเลหลากหลายครอบคลุมทุกทิศของกรุงเทพมหานครนะคะอย่างเช่นกรุงเทพแถบตะวันตกตะวันออกแล้วก็จะมีทำเลกลางใจเมืองด้วย ส่วนเป้าหมายดังกล่าวเป็นเป้าหมายที่ถือว่าต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะซึ่งทางบริษัทมีรายได้รวม แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทกำไรสุทธิ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทยอดขายพรีเซลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่าเมื่อเทียบรายปีซึ่งถือเป็นยอดขายที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาค่ะนอกจากนี้บริษัทมีการเปิดโครงการใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจำนวน สิบเอ็ด โครงการมูลค่าโครงการรวม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทก็เลยส่งผลทำให้บริษัทมียอดขายรอโอนหรือว่า Backlog ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในมือรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งจะทยอยรับรู้เป็นรายได้ในอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ ราคาหุ้น NOBLE เช้านี้ยังคงทรงตัวไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ ห้า บาทถ้วนค่ะ
มาปิดท้ายด้วยข้อ